เราจะไปฉะเชิงเทรากัน เดี๋ยวหาที่จอดรถก่อน ก็เจอร้านขายข้าวและก็เดี๋ยวแวะกินข้าวกัน เติมพลังก่อน ไปต่อนะคะ นี่ก็จะเป็นร้านขายข้าว แกง อาหารตามสั่ง ก็เดี๋ยวเราแวะกินข้าวกันก่อน แล้วก็ออกเดินทางต่อก็
อ่านหรือว่าอะไร
นี้เราก็ถึงวัดหลวงพ่อโสธรกันแล้วค่ะ ก็วัดหลวงพ่อโสธรก็เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดฉะเชิงเทรา ก็บรรยากาศที่วัดนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเลี้ยวเข้าไปหาที่จอดรถ เพื่อจะไปกราบสักการะหลวงพ่อโสธรกัน เดี๋ยวหาที่จอดรถก่อนก็คนก็เยอะ วันที่ไปกันเป็นตรงกับวันหยุดด้วยคนก็จะเยอะหน่อย อ่า ที่เห็นกันก็อันเนี้ยก็คนก็เอาไข่มาแก้บน พอขอพรแล้วได้ดังที่ตั้งใจก็จะเอาไข่มาถวายกัน หลวงพ่อโสธรท่านก็ชอบไข่พวงมาลัยเยอะแยะเลยค่ะ คนมาเต็มไปหมดเลยค่ะ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่เวลาเขามาแก้บนเขาก็จะเอามาไข่มาตั้งกันไว้ตรงนี้ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็เดินเข้ามาอีกจุดหนึ่งนะคะ ก็จะมีอ่าจุดที่เขาไว้สำหรับให้เราไหว้ขอพร ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งอีกด้านหนึ่งค่ะ ทางซ้ายมือ หลังจากที่เขาไปแก้บนกันแล้ว ก็จะมาไหว้พระตรงจุดนี้ แล้วก็โมบายก็ไหว้ใหญ่เลย พระนาคปกอ่าหลังจากนั้นพอเราไหว้หลวงพ่อโสธรเสร็จแล้วก็ขับรถกันมาอีกประมาณยี่สิบกว่ากิโล สามสิบกว่ากิโล ก็จะเจอ อันนี้เป็นวัดพระพิฆเนศยืนค่ะ ก็เป็นพระพิฆเนศองค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ น่าจะเป็นที่สุดในโลกนะ ถ้าจำไม่ผิด ท่านก็ดูขลังดูศักดิ์สิทธิ์นะคะ องค์ใหญ่มากสูงเทียบฟ้าเลยตรงนี้ก็มีคนเข้ามาบูชาเยอะ นี่ก็เป็นพระพุทธรูปพระพิฆเนศ ก็จะมีของคนเอาของมากราบไหว้สักการะนะคะ แล้วก็มาขอพร ก็ตรงนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยจุดที่จะบูชาดอกไม้ธูปเทียนไปไหว้พระพิฆเนศองค์ใหญ่ เนี่ยค่ะ ก็องค์ท่านก็องค์ใหญ่สีดำ เราจะเดินวนตามเข็มนาฬิกาสามรอบนะคะ เพื่อสักการะบูชาพระพิฆเนศ นะคะ อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ ก็บริเวณ ที่ที่วัดที่ไปนะคะ ก็จะมี อ่า เขาก็จะมีบูชาแล้วก็มี
ระวังสะดุดล้ม
ให้เลี้ยงปลานะคะ อันนี้ก็กำลังจะลงไปเลี้ยงปลากัน มีอาหาร ซื้ออาหารปลาแล้วก็ไปเลี้ยง ก็มีปลาเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ที่ท่าน้ำ โมบายกำลังให้อาหารปลาอยู่ เนี่ยค่ะ ขวดละสิบบาท มันเป็นหัวอาหาร วันที่ไปก็ ก็อากาศก็ร้อนอบอ้าวอยู่เหมือนกันค่ะ แต่ว่ามันไม่ได้ร้อนมาก เพราะว่า มันก็จะมีแดดด้วย แล้วก็มันก็จะมีร่ม พอแดดออกแล้วก็เมฆครึ้ม มันก็จะปนๆกันประมาณนี้ค่ะ มันก็เลยทำให้ไม่ร้อนมาก
ทำไร
นี่โมบายกำลังทำอะไรอยู่
เอ่อตอนนี้เรากำลังจะ
ให้อาหารปลาเหรอ
ใช่ใช่ให้อาหารปลานะ
ก็ให้อาหารปลาเสร็จแล้วเราก็ขึ้นไปข้างบนนะคะ ตรงนี้มันจะเป็นร้านขายของ จะเป็นร้านขายน้ำ ขายไอ ไอศครีมนะคะ
จะกินไอศครีมเหรอ
แล้วก็ขึ้นไปไปตากแอร์เย็นๆ ในห้องก็จะมีแอร์ มีเค้ก มีน้ำ ก็ไม่แพงมากนะคะ ก็อร่อยดี เค้กเขาก็อร่อย
ไม่ต้อง
ค่ะ บริเวณวัดก็จะมีของขาย
เอามือแตะ
ก็ไปซื้อกันได้ตรงนี้
เอามือแตะดิ
เอ๊ะหนาจัง ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะเข้าร้านมาอยู่นะ แล้วเราก็จะเลือกอันนี้ เลือกเค้ก
โอเค
นี่เราเอาเป็นรสบลูเบอร์รี่นะ อืม โอ้ยมะนาวเปรี้ยวมากเลยนะคน นี่เรามีพัดลมด้วยนะ นี่ อืม